สวัสดีครับ ผมน้องนาวินพาเพลินครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาชมสวนอินทผลัมนะครับ นี่ครับ นี่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อร่อยมากเลย
ตอนนี้เริ่มสุกแล้วนะลูกเนาะ
ใช่ครับ เริ่มกินได้แล้ว
ครับหวานไหมน้องนาวินเคยชิมหรือยังครับ
ไม่เคยครับ
หวานไหมครับ
ไม่ชอบ
น้องนาวินไม่ชอบเหรอครับ
ใช่ เฮ้ย ออกไป
ป่ะเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปดูต้นอื่นก่อนครับต้นนี้จะมีสองจันนะครับ
ใช่
นี่
มาแม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เตียงก็เก็บแล้วลูก
บังปะคา อืม
ไปเราไปดูต้นอื่นกันครับ
ไป
มันมีทุกต้นเลยนะลูกนะ นี่ต้นนี้เยอะมากเลยลูก เห็นไหม
ครับ
มีตั้งหลายจัน ลูกใหญ่ไหมเดี๋ยวน้องนาวินดูสิลูกใหญ่ไหมครับ
ใหญ่ครับเท่านิ้วโป้ง
ใช่ <laughs> นี่นี่นี่ใหญ่มากเลย
ทุกคนครับดูจานนี้ครับ มันไม่โตเลยเพราะมันไม่ได้ผสมเกสร
ใช่ลูกเลยไม่สมบูรณ์ครับ เห็นไหมมันจะโตบางลูกบางลูกก็เล็กอะครับ เลยเลยไม่สมบูรณ์แต่สุแต่ถ้าจันไหนที่เราผสมเกสรลูกมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ลูกเห็นไหม ลูกใหญ่มากเลย
ใช่
อ่า เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นก่อนครับ นี่ก่อนอื่นเราต้องมาดูอันนี้ต้นอะไรครับลูก
ฝรั่ง
ฝรั่งอะไรครับ
ไม่รู้
ฝรั่งกิมจูครับตอนนี้ก็กำลังออกดอกนะครับ
นี่ไงออกลูกแล้ว
ใช่ใช่ลูกก็มีลูกเยอะเลยตอนนี้เดี๋ยวเราต้องมาห่อนะครับ
นู่นด้วยอีกลูกหนึ่ง
ใช่ครับเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นก่อนครับ นี่ สวนอินทผลัมของเราจะปลูกแซมด้วยต้นฝรั่งใช่ไหมครับ
เยอะแยะ
นี่เห็นไหม
ใช่
ต้นนี้มีหนึ่งจัน ลูกเหลืองสวยเชียวเห็นไหม เราต้องห่อเพราะอะไรครับกันแมลงเนาะ กันแมลง
ใช่
ไม่ให้แมลงไปเจาะ
นี่ครับต้นนี้ต้นนี้เต็มเลยครับ
ไหนครับ โอ้ อันนี้โอ้เยอะมากเลย จันใหญ่ด้วยเนาะ
ใช่ สามสองสามกิโลเลยมั้งครับ
ใช่ใช่ครับแม่ก็ว่าเนาะ ไปดูอีกกันครับไหน ฝรั่งก็จะปลูกแซมกันนะคะ ปลูกแซมกับต้นอินทผลัมสับหว่างกันนะคะ ตรงนี้ อินทผลัมตาย ตรงนี้หลุมนี้ตายครับ ไม่เป็นไรครับ
ส่วนตัวนี้ยังเตี้ยอยู่เลย
ใช่ ตอนแรกก็เกือบตายเหมือนกันครับต้นนี้พอดีคุณตารีบรักษาก็เลยหาย ก็เลยรอด ตอนแรกก็เหี่ยวแล้วจะตอนแรกนึกว่าจะตาย อันนี้ก็รอดแล้วครับ นี่มาดูจันต้นนี้ครับ
โอ้ทุกคนตรงนี้ก็เป็นกิโล
โอ้ ไหนครับ
ครับเยอะมาก
โอ้
พอๆกันกับอันตอันนั้นเลย แต่ลูกใหญ่กว่า นิดเดียว โอ้ทุกคนเป็นกิโลอ่ะ
น้องนาวินชิมดูไหมครับ
โอ้โห
อยากชิมดูไหมครับลูก
ไม
ลองชิม่ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับ
ไม่ทุกคนไม่ชอบเลย
อาชิมดูครับลูกอาหันมาหาชิม
ไม่ชอบเลย
หันมาครับของเราปลอดสารพิษสารพิษสารเคมี
อ่า
เรากินได้เลยครับลูกอ่าลองชิมดูสิ
อ่า
เป็นไงครับหันมาให้ท่านผู้ชมดูสิ อร่อยไหมครับ รสชาติเป็นยังไงมั่ง
หวาน
หวาน <laughs> ทำไมต้องคายทิ้งอะครับ
มันหวานออกจากสาดไม่ชาด
หนูไม่ชอบหนูไม่ชอบ
ไม่ชอบเลย
<laughs>
หวานอร่อยมากครับทุกคน แต่ผมไม่ชอบเลย ไม่ไหว
โอเคครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันอันนี้ฝรั่งครับลูกฝรั่ง ทางนู้นยังไม่ออกลูกกันเนาะลูกเนาะทางนู้น
นี่ออกลูกแล้ว
อันนี้ฝรั่งออกลูกแล้วค่ะดอกออกดอกแล้ว
นิดนึง
ใช่ใช่เดี๋ยวต้อง
เนี่ยลูกก็ออก
ถ้ามันโตกว่านี้นิดหนึ่งเดี๋ยวเราต้องมามามาห่อฝรั่งกัน
ฝั่งนั้นก็ไม่มีแล้ว
ฝั่งนู้นก็ไม่มีเนาะ ฝั่งนู้นไม่มีมีทางนู้นนิดนึงลูกทางนู้นไกลๆแล้วนะมีอยู่สองสามต้นมั้งครับ
อ๋อเห็นแล้ว
ใช่ใช่มีอยู่สองสามต้น อันนี้เป็น อ่าเพิ่งออกปีแรกเนาะลูกก็เลยออกยังไม่เยอะ
ใช่
คาดว่าปีหน้าน่าจะเยอะกว่านี้เนาะ
ใช่
ต้นนี้ก็เหมือนกันต้นนี้เกือบตายเหมือนกันแต่รอดนะครับลูก โอเค
มานี่กันแล้ว พวกหน้าหมา นี่ สำหรับคลิปเดินชมสวนผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบาย